สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้บรรยากาศดีดี สิย่างอ้อมบ้านนะคะ ไปหาเก็บผักริมรั้วนะคะ มื้อนี้ว่าสิกินตำบักหุ่งนะคะ พี่น้อง สิไปหาเก็บผักเบิ่งนะ ยอดผักกระถินงามๆ กันนะ เก็บผักริมรั้วนะคะ วันนี้ ริมรั้วอีหลีเด้อค่ะ กระถินริมรั้วเด้อนี่ ผักเกษตรหรือผักเกษตรบ้านเฮานะคะ ริมรั้วอีหลีเด้อนี่ พุ้นนะ ผักเกษตร ยอดผักเกษตรนะคะ ยอดผักเกษตรอ่อนๆ งามๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังบ้านไปนี้ดีกว่า หลังบ้านเด้อพี่น้อง ยังทำไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้เอากำแพงขึ้นนะคะ พี่น้อง พี่น้องค่ะ เก็บผักเกษตรค่ะ ยอดผักเกษตรงามๆ ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เก็บยอดกระถินนะคะ เก็บยอดกระถินริมรั้ว มื้อนี้เฮาไปกินตำบักอัน สิกินตำบักหุ่งค่ะ เก็บเอายอดอ่อนๆ มัน หลายๆ เด้ ยอดอ่อนนะคะ ยอดอ่อนๆ นะคะ เก็บกระถิน เก็บผักกระถินค่ะ อยู่ข้างกำแพงเฮานี่ล่ะ อยู่ข้างกำแพงกับไฮ่นานี่ล่ะ เก็บกระถินนะพี่น้อง โทษทีนะคะพี่น้อง ถ่ายเองเด้อค่ะพี่น้อง มันก็เลยสิจังซี่ล่ะ จับกล้องเองถ่ายเอง เก็บผักกระถิน มีแต่ยอดอ่อนๆ งามๆ พี่น้องพุ้น เดี๋ยวเฮาเก็บไปกินมื้อแลง เอาไปกินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง นี่ค่ะ แต่กี้มันก็ขึ้นหลายเด้พี่น้อง เฮาก็ตัดลง มันก็ขึ้นต้นใหญ่ขึ้นมาก็ได้กินหน่วยกินหยังมันพุ้นล่ะ แต่ว่านี่ก็ตัดลงใหม่ มันก็เกิดป่งขึ้นมาเรื่อย อันนี้เฮาก็กิน อันนี้เฮาก็กินยอดมัน มีแต่ยอดงามๆ นะคะพี่น้อง อุ้ย มึงเนี่ย เบิ่งเนี่ย ยอดอัวรัวอยู่ เอาไปกินเนาะ เอาไปกินกับตำบักหุ่ง แต่คันผู้ใดกินนั่น พวกอันกินยำหอยนางรมเนาะ เนี่ย เอาไปใส่ เอาไปกินเนี่ย ถือกันคักละ แต่วันนี้เราจะกินส้มตำนะคะ เบิ่งเนี่ย ยอดงามๆ พี่น้อง สวยบ่ สวยบ่ เฮาก็สิบ่เก็บไปหลายปานใดเด้อค่ะ เก็บไปเดี๋ยวกินบ่หมดเสียดาย ริมรั้วบ้านอีหลีเด้ เดี๋ยวสิพาย่างอ้อม อ้อมบ้านเรา อันนี้เป็นโกดัง หลังโกดังเฮานะคะพี่น้อง บรรยากาศก็สิท่งนา อันนั้นข้าวนะคะ ข้าวนาปัง งามงาม เดี๋ยวมื้อลุนสิไปถ่ายให้เบิ่ง เบิ่งบ่ โอ้ย ตาย โทษ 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 โทษพี่น้อง นี่ยอดหนึ่ง มีแต่ยอดงามๆ มาโลด มีแต่ยอดสวยๆ นะคะ ถืกฝนไปใหม่ๆ บางหัน ยอดงามๆ ยอดกระถินริมรั้วอ่อนๆ สวยๆ งามบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นตากินแซ่บบ่ หวานหวาน เด็ดเลยค่ะ เด็ดเลยนะคะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ตอนเพิ่นแตกขึ้นใหม่ๆ แฮงคักเด้ เราตัดแล้วให้มันแตกขึ้นใหม่ๆ งามค่ะ มีแต่ยอดอ่อนๆ เบิ่งค่ะพี่น้อง ยอดอ่อนๆ นะคะ ยอดอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ นะคะ อันนี้มันก็มีลูกเล็กๆ แล้วนะจ๊ะ นี่ มีหน่วยน้อยๆ มันนำนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอายอดมัน แต่ว่าหน่วยหมู่นี้เฮาจ่งไว้ เนี่ยนะคะ ลูกมัน มันก็สิออกเป็นหน่วยนะคะ ทีนี้เฮาก็มาเก็บหน่วยกิน อันนี้ยอดอ่อนๆ นะคะ ยอดอ่อนๆ ค่ะ เก็บเอาค่ะพี่น้อง ได้แล้ว แล้วเราก็ได้เยอะแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ มื้อนี้เฮาพอส่ำนี้ล่ะค่ะ ยอดมันเนาะ พอแค่นี้แหละ ไปกินกับตำหุ่งแซ่บๆ บัดทีนี้เดี๋ยวสิพาย่างอ้อมไปเบิ่งต้นอยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นนั้นก็สิเป็นหน่วย เป็นหน่วยแก่แล้ว อันนี้ได้ยอดมันแล้ว เฮาก็ไปเอาหน่วยมันมาทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เฮาก็ไปเก็บเอาหน่วยมัน มื้อนี้บรรยากาศดีอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งเนี่ย แดดแหม แดดดีดีพี่น้องมื้อนี้ แดดสวยสวย แสงแดด สุดยอดเลยอะ มื้อนี้อีหลีบรรยากาศพุ้น แดดมันส่องมา อันนี้ดีดีปะทะ นี่ค่ะต้นหน้าบ้านนะคะพี่น้อง ต้นหน้าบ้านก็จะเป็นลูกแก่แล้วนะคะนี่ แก่แล้วนะ เอาหน่วยมันไปกินได้เลย เฮาก็จะเอาหน่วยมันนำมื้อนี้ หน่วยอ่อนก็มีเด้อค่ะพี่น้อง หน่วยอ่อนส่ำนี้ก็กำลังแซ่บ แต่ว่าเฮาเอาหน่วยแก่ซะ เฮาก็บ่เอาหลาย จ่งไว้ หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง บ่พุ้น พุ้นหน่วยมันเต็มเลย เป็นปุ่ม เป็นปุ่ม ปุ่มนี้แฮงดกเนาะ แฮงอันนั้น เฮาเอาตัวนี้ดีกว่านี่ เอาง่านี่ เอาง่านี่ เอา ก็เอาบ่ถึง จ้ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับน้ามื้อนี้ เก็บผักไปให้น้ากินนำ อ้าว จ้ะ หน่วยงามๆ เด้อพี่น้อง ลูกสวยๆ นะคะ พุ้น บ่จักอึดค่ะ เต็มต้นเลย ค่ะ เต็มต้นเลย วันนี้เราก็พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้เราก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ได้ยอดกระถินเต็มมือแล้วนะคะ กับบรรยากาศสวยๆ ของเราจ้า ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินกับส้มตำค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถูกใจก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย